เชื่อว่าหลายคนคงเคยมานั่งชมละครเวทีที่เมืองไทย Rachadalai เธียเตอร์กันใช่ไหมครับ อาจเคยสงสัยกันว่าทำไมที่นั่งของโรงละครเราเนี่ยมีขนาดกระชับ ไม่สามารถปรับเอนเบาะได้เหมือนโรงภาพยนตร์หรือหอประชุมต่างๆ การดีไซน์ลักษณะนี้มีเหตุผลครับ มาที่ลักษณะความแตกต่างแรกกันนะครับทำไมที่นั่งถึงไม่สามารถปรับเอนหลังได้เหมือนโรงภาพยนตร์ นั่นก็เพื่อให้ผู้ชมอย่างเราเนี่ยโฟกัสการแสดงให้ได้มากที่สุด แม้กระทั่งลักษณะของเก้าอี้ที่กระชับรับไปกับตัวของเราจนเหมือนกับว่าเรานั่งชิดติดกับเพื่อนๆรอบๆ นั่นก็เพราะการดีไซน์นี้อยากให้เรามีอารมณ์ร่วม ร่วมไปกับเพื่อนๆที่รับชมการแสดงไปด้วยกัน หรือถ้าจะมองเจาะไปในลักษณะของเบาะที่ไม่มีการรองรับคอของผู้นั่งชม นั่นก็เพราะว่าไม่อยากจะให้เราเนี่ยบังแถวหลังนั่นเอง และนี่คือลักษณะพิเศษของเบาะชมละครเวทีที่เมืองไทย Rachadalai เธียเตอร์นั่นเองครับ ถึงยังไงก็ตามถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสได้มานั่งรับชมเนี่ยยังไงก็ขอ confirm ว่านั่งสบายรับชมละครเวทีของเราได้อย่างเต็มอรรถรสอย่างแน่นอน